สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง O P O Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีข่าวเดือดประเด็นดังจากวงสาวๆ blackpink ของเรามาฝากกันแล้วนะครับ ซึ่งก็มีน้องลิซ่าของเราอยู่ในวงอยู่แล้วนะเพื่อนๆใช่ไหมเออแล้วแอดจะพูดทำไมไม่นะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเว็บ Naver เขาออกมาประกาศข่าวเดือดเกี่ยวกับว่านักลงทุนนักลงทุนอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการต่อสัญญาของสาวๆ blackpink ของเรา มีรายละเอียดที่น่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับวงน้องใหม่อย่าง BABYMONSTER ของ วาย จี Entertainment กันด้วยแต่สถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นสำหรับ วาย จี จะเป็นยังไงนะถ้าเพื่อนๆฟังจบคลิปแล้วก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกับแอดอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งแอดก็จะพยายามอ่านข่าวให้ได้แบบเหมือนเล่าให้ฟังมากที่สุดนะแอดจะพยายามอ่านทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดไปด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับซึ่ง Naver เนี่ยคราวนี้เนี่ยเขามีการขึ้นหัวข้อพาดหัวข้อข่าวอย่างนี้เลยว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็คือเป็นการโชว์ครั้งสุดท้ายของสาวๆ blackpink กันแล้วหนึ่งสัปดาห์ก่อนคอนเสิร์ตที่โซลของ blackpink เนี่ยสถานะของ วาย จี จะเป็นเช่นไรเนื่องจากราคาหุ้นขึ้นอยู่กับว่าจะต่อสัญญาหรือไม่อะไรแบบนี้นั่นเองครับอ่ะมาดูเนื้อข่าวกันนะครับเขาบอกว่ามีการพูดคุยกันมากมายว่าสาวๆ blackpink ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนของวงการ K-pop เลยก็ว่าได้จะสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้หรือไม่ก็คือต่อสัญญาไหมแน่นอนว่าคนที่แสดงความสนใจนี้มากที่สุดก็คือแฟนๆนั่นเองจ้าอย่างไรก็ตามนะครับคนที่ตระหนักดีถึงอนาคตของ blackpink พอๆกับแฟนๆก็คือนักลงทุนนะเพื่อนๆที่เขาบอกว่าคนที่ลงทุนกับ วาย จี เนี่ยเขาก็มีการไปสืบในห้องสนทนาหุ้นออนไลน์แกลเลอรี่หุ้นและชุมชนการซื้อขายออนไลน์มีโพสต์มากมายเลยนะเกี่ยวกับสาวๆของเรานะครับโพสต์ประเภทความหวังเนี่ยเขาบอกจัดอยู่ประมาณสามหัวข้อใหญ่ๆเขาบอกว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เขาคาดการณ์ก็คือเมื่อวันที่แปดกันยายนมีประกาศวงเดบิวต์ BABYMONSTER ใหม่เป็น blackpink คนที่สองก็คือความหวังใหม่ของนักลงทุนว่าเออ BABYMONSTER เนี่ยจะสร้างชื่อเสียงและกำไรได้แบบได้มากพอที่เขาจะลงทุนต่อไปกับบริษัท วาย จี ได้อย่างคุ้มค่าอะไรประมาณนี้เพื่อนๆส่วนอันที่สองนะครับเขาบอกว่าวันที่สิบสองกันยายนเธอได้รับรางวัล เอ็ม ที วี Videos Music Awards วี เอ็ม เอ ซึ่งทั้งสี่คนก็คือสาวๆ blackpink เนี่ยจะเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลและประกาศข่าวการต่อสัญญาหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่าอันนี้เขากะว่าสาวๆรับรางวัลปุ๊บประกาศต่อสัญญาเลยจ้าอันนี้ประเภทมีความหวังไงส่วนข้อที่สามนะครับเวทีมีการรับเชิญวง BABYMONSTER ในช่วงท้ายคอนเสิร์ตที่กรุงโซล blackpink ด้วยซึ่งอันนี้ไอ้ก็ตกใจเอาจริงเหรอแต่อันนี้เป็นการคาดหวังแล้วก็เป็นการมโนของนักลงทุนนะที่เขาหวังว่า BABYMONSTER จะมาอยู่ในคอนเสิร์ตเพื่อเป็นการแบบต่อยอดกระแสต่อยอดชื่อเสียงโดยใช้พี่ๆวง blackpink เนี่ยเป็นแบบเป็นแรงผลักดันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอาทีนี้มาดูอีกคนอีกประเภทนึงอีกกลุ่มหนึ่งคือประเภทวิตกกังวลกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าระยะเวลาของสัญญาของ blackpink เนี่ยยาวนานจนถึงเดือนสิงหาคมแต่แม้แต่ในเดือนกันยายนก็ยังไม่ประกาศเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉันกังวลว่าพวกเขาจะประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการหลังจากการแสดงที่กรุงโซลที่กำหนดในวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆซึ่งนักลงทุนคนนี้เป็นนักลงทุนระยะยาวมานานกว่าสองปีแล้วและกำลังดิ้นรนกับความสับสนนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยดูเหมือนจะให้ความสนใจทุกวันกับ BABYMONSTER ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในรอบเจ็ดปีของ วาย จี Entertainment นับตั้งแต่ blackpink นะและถือเป็นวงน้องใหม่รายใหญ่เช่นเดียวกับผู้ที่ลงทุนแล้วหรือเต็มใจที่จะลงทุนกับ วาย จี Entertainment อย่างไรก็ตามบทสนทนาของพวกเขาเนี่ยมักจะจบลงด้วยคำว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับการต่อสัญญาของ blackpink ล่ะ สิ่งนี้นะครับก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจินตนาการถึง วาย จี หากไม่มี blackpink นั่นเอง เออ ประโยคนี้ก็มีแต่คนเขาแบบกำลังสั่นคลอนว่าถ้าเกิดไม่มี blackpink เนี่ยหุ้นมันจะตกเยอะกว่านี้แน่ๆ ซึ่งทาง Naver นะครับเขาก็วิเคราะห์ต่อว่า blackpink เนี่ยแทบจะเป็นพลังทั้งหมดของ วาย จี ซึ่งมันเป็นความจริงที่พวกเราเห็นอยู่ณปัจจุบันว่าแทบจะเป็นรายได้หลักกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคลี่กันดูว่าเขาพูดถึงยังไงกันบ้าง เขาบอกว่า blackpink เนี่ยมีความสำคัญต่อ วาย จี Entertainment แค่ไหนที่นักลงทุนให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด ว่าจะมีการต่อสัญญาตามรายงานเนี่ยที่เผยแพร่โดยคิมฮยุนจงนะครับนักวิจัยจาก Hyundai Motor Securities ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจำนวนผู้เข้าชมคอนเสิร์ตคาดว่าจะสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดของ วาย จี Entertainment คือ สอง ล้านคนที่เขาคาดการไว้ณปีนี้ ในกรณีของยอดขายอัลบั้มที่มีประมาณการว่ายอดขายสูงถึง สี่จุดสี่ ล้านชุด หรือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดจาก เจ็ด ล้านชุดที่คาดการไว้ นักวิจัยคิมเนี่ยเขาก็ประเมินว่าส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานจะมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ blackpink วงเดียวนะจ๊ะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเพียงพอที่จะจะอธิบายได้เลยว่า วาย จี Entertainment เป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับ blackpink มากๆ ไม่ให้ความสำคัญได้ยังไงอะจ๊ะ ตัวมงตัวแม่ระดับโลกนะจ๊ะ เออ แล้วเขาก็บอกต่อ blackpink เนี่ยยังรับผิดชอบส่วนใหญ่สำหรับยอดขายในไตรมาสที่ สอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสาม พันล้านวอนจ้า และกำไรจากการดำเนินงานอีก ยี่สิบแปดจุดเก้า พันล้านวอนนะจ๊ะเพื่อนๆ มีแต่หลักพันล้านวอนนะจ๊ะทำยังไงดีอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์กับ สองร้อยเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ตามลำดับเลยนั่นเองนะเพื่อนๆนะ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งเขาบอกว่ายอดขายคอนเสิร์ตเนี่ยเพิ่มขึ้น หกร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เป็นผลจากการทัวร์รอบโลก สิบเจ็ด season ของ blackpink นั่นเองนะครับ ทีนี้เขาก็มาเจาะลึกในในส่วนของราคาหุ้นกันบ้าง เขาบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยผันผวนเนื่องจาก blackpink ราคาหุ้นยังแสดงการเคลื่อนไหวราวกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังตรวจสอบว่ามีการต่อสัญญากับ blackpink หรือไม่ ราคาหุ้นของ วาย จี เนี่ยจะผันผวนในวันที่ สิบสอง ของเดือนที่แล้ว เนื่องจากอิทธิพลเรื่องข่าวต่อสัญญาของสาวๆ blackpink แล้วก็มีข่าวของน้องลิซ่าของเราเนี่ยที่โดนตีข่าวเกี่ยวกับการเดทอะไรประมาณนั้นด้วย ซึ่งทำให้หุ้นของ วาย จี ตอนนั้นลดลง ห้าจุดแปด จนไปถึง เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม วันทำการ ซึ่งถือว่าโหดมากๆ ซึ่งราคาหุ้นเนี่ยก็กลับมาพุ่งขึ้น สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วง แปด วันทำการตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ เดือนที่แล้ว เนื่องจากความคาดหวังในการเดบิวต์ของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง BABYMONSTER ตั้งแต่นั้นมานะครับก็มีเส้นโค้งลงมาตลอดจนถึงปัจจุบันอยู่ในช่วงกลางประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วก็ณราคาปิดวันที่ แปด เนี่ยการซื้อเสร็จสิ้นที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย วอน เพิ่มขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจากวันซื้อขายก่อนหน้าจ้ากล่าวเสริมกล่าวต่ออีกว่าเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมหลักทรัพย์คนหนึ่งนะครับเขาบอกเลยว่าความแตกต่างนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นของ วาย จี เนี่ยมีความสนใจในส่วนของสัญญา blackpink เป็นหลักนั่นเองจ้า เป็นไงล่ะจ้าเออตัวมงตัวแม่สำหรับเด็กน้อย BABYMONSTER เนี่ยถึงถึงจะมีสมาชิกไทย สอง คนมีสมาชิกญี่ปุ่นสมาชิกเกาหลีก็ตามแต่ก็ยังเป็นน้องใหม่แต่ก็เป็นวงที่ดูมีอนาคตนะแอดก็ยอมรับนะจ๊ะแต่ว่าณปัจจุบันถ้าเกิดอยู่ดีๆสาวๆ blackpink ออกไปกลางคันแล้ว BABYMONSTER ต้องมาหิ้วค่ายเลยในแบบว่าเพิ่งเดบิวต์มันก็ ค่อนข้างหนักหนาเพื่อนๆว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับทีนี้เรามาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่งนะจ๊ะเขาบอกว่า ว าย จี Entertainment ไม่สามารถให้คำตอบชัดเจนได้ ซึ่งกำลังออกแถลงการไปทั่วเลยว่ากระบวนการต่อสัญญาอยู่ในระหว่างการดำเนินการและจะมีผลลัพธ์ดีขึ้นในไม่ช้าจริงหรออะไรแบบนี้ซึ่งสาวๆก็เอ๊ะดูปฏิกิริยาจากสาวๆนั้นก็ไม่น่าจะใช่นะอย่างเช่นว่าน้องลิซ่าไม่ค่อยกลับเกาหลีไปนู่นไปนี่น้องเจนนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าฉันรู้สึกฉันไม่ชอบเลยตำแหน่งแรปเปอร์พี่จีซูจ้าประกาศมีฟงมีแฟนอะไรแบบนี้อ่ะเรามาต่อกันนะครับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ว าย จี Entertainment เนี่ยยืนยันว่าการแสดงในกรุงโซลครั้งนี้เป็นตารางครั้งสุดท้ายจริงๆแบบไม่ต่อกันแล้วจ้าซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาย้ำคำอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ามันไม่ได้หมายความถึงการยุบวงอย่างที่บางคนคิดไปเองอันนี้คือสิ่งที่ ว าย จี พูดนะแต่เขาบอกว่าแต่เป็นตารางงานที่ได้รับการยืนยันขั้นสุดท้ายสำหรับการแสดงเสร็จสมบูรณ์เฉยๆแหละอย่าเพิ่งตกใจไปเออแต่อย่างที่แอดบอกนั่นแหละ <laughs> และตรงนี้ก็เป็นใจความที่น่าสำคัญนะเพื่อนๆเพราะว่าข่าวตรงนี้เราแอดมองว่ามันเป็นภาพรวมของ ว าย จี เลยเขาบอกว่าเมื่อพวกเขาล้มเหลวในการต่อสัญญากับ blackpink พวกเขาจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่ากระบวนการของ ว าย จี Entertainment เนี่ยดูอ่อนแอจริงๆนี่เขาเขียนเองนะนะ Naver เขียนเองนะแล้วเขาบอกต่อว่านี่เป็นเพราะพวกเขาเนี่ยล้มเหลวในการต่อสัญญากับ Big Bang Boy Band ที่เป็นตัวแทนที่เป็นรุ่นพี่ของสาวๆ blackpink ของเราและไอคอนก็จากไปเช่นกันในขณะที่สมาชิก Winner เริ่มรับราชการทหารหากมีปัญหาในการต่อสัญญาของ blackpink ก็อาจมีปัญหาที่มีเพียง Treasure และ BABYMONSTER ที่ยังไม่ได้เดบิวต์เท่านั้นก็ยังคงเป็นกลุ่มผู้เล่นตัวจริงกลุ่มใหม่นั่นเองจ้าอานะและทีนี้ส่วนสุดท้ายของข่าวนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับเขามีการให้หัวข้อนี้แล้วว่าเขาบอกว่าตลาดหุ้นของ BABYMONSTER เครื่องยนต์แห่งอนาคตของ ว าย จี เลยนะอันนี้แอดกดแปลไทยด้วย Google Translate นะเขาว่าอย่างนั้นเขาเหมือนแบบว่าบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้บริษัทหลักทรัพย์ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่ความสามารถในการแข่งขันของ ว าย จี Entertainment นอกเหนือจากวง blackpink วงเดียวกลุ่มที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดก็คือ BABYMONSTER นั่นเองจ้าซึ่งมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงก่อนเดบิวต์ของ BABYMONSTER คือเพลง Dream เนี่ยเผยแพร่โดย ว าย จี Entertainment มียอดชมประมาณ ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับหลังจากปล่อยไป สาม เดือนทันทีหลังจากเปิดตัว เพลงดังกล่าวเนี่ยติดชาร์ต Worldwide Trending ของ YouTube และยังติดชาร์ต Hot Trending Song ของ Billboard อีกด้วยนะครับณวันที่ ยี่สิบเก้า จำนวนสมาชิก YouTube ซึ่งสามารถเห็นได้ชัดว่าบ่งชี้การก่อตัวของแฟนคลับทั่วโลกสูงถึง สามจุดศูนย์แปด ล้านคนและบัญชี Instagram อย่างเป็นทางการประมาณ สามจุดสอง ล้านคน เขาก็เลยบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังทำการประเมินหลายครั้งว่าหากว่า BABYMONSTER ได้รับความนิยมนะ ว าย จี Entertainment ซึ่งในตอนแรกพึ่งพา blackpink จะกระจายผลกำไรออกไปอีกนั่นเองครับและคิมฮเยยังนักวิจัยจาก Dow Investment Securities อธิบายว่าการเปิดตัวของ BABYMONSTER เนี่ยที่รับประกันความสำเร็จใน Box Office มีกำหนดแล้วกล่าวเสริมว่าแฟนๆหลั่งไหลเข้ามาด้วยการผลิตที่ยอดเยี่ยมจากนั้นพวกเขาทำนายว่าถ้า BABYMONSTER ได้รับความนิยมยอดขายก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับนอกจากนี้ชอยจงฮยุนนะครับนักวิจัยจาก Hankook Securities เนี่ยกล่าวว่า BABYMONSTER คาดว่าจะถึงจุดรับรู้ผลกำไรอย่างรวดเร็วหลังจากเปิดตัวและกล่าวเสริมว่าความสามารถในการทำกำไรจะขยายขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของผลกำไรของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยตอนนี้ข่าวก็จบกันไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ว่าพอเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้วเนี่ยคิดเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างส่วนตัวแอดก็คิดว่าถ้าเกิดสาวๆออกไปตอนนี้เนี่ยยังไงค่าย ว าย จี ก็หอบหืดจ้าเพราะมีวงน้องใหม่เพียงสองวงเท่านั้นเราจะไม่นับรวมว่าสัญชาติหรือความนิยมอะไรก็ตามแต่เราแต่เราดูว่าเฮ้ยอยู่ดีๆจะให้วงน้องใหม่มาแบกค่ายเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ยากมากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวแอดเนี่ยก็ตามน้องลิซ่าไปทุกที่อยู่ดี ไม่ว่าน้องลิซ่าจะไปอยู่ค่ายไหน จะตัดสินใจทำอะไรหรือจะเป็นอิสระไหม อันนี้ก็ยินดีกับน้องลิซ่าทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ขอแค่น้องลิซ่ามีความสุขแล้วก็สร้างผลงานให้เราเนี่ยได้ฟินจิ้นกันต่อไปอีกหลาย ๆ ปีเลยนะจ๊ะ เพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นมีความสามารถรอบด้าน พร้อมจะโชว์ศักยภาพอีกหลาย ๆ ด้าน นอกจากการเต้น การเป็นแม่ค้า <laughs> การเป็นนักร้องนักแรปเปอร์แล้วนะ ก็อยากจะเห็นในส่วนของการแสดงเพิ่มเติมกันด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนวง BABYMONSTER เนี่ยมีสมาชิกไทยอยู่ สอง คน แอดก็ขอเชียร์ด้วยแล้วกันว่าให้น้องให้น้องๆเนี่ยไปสู่ฝั่งฝันได้นั่นเองนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่า วาย จี จะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกที แต่การตลาดเบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้น้องๆมีแฟนคลับทั้ง สอง ช่องทางอย่างที่ว่า สาม ล้านทั้งคู่ก็อ่ะดูมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพีคอยู่นะ แต่ว่าจะพีคมากพอที่จะหิ้วหุ้นบริษัทให้อยู่ในระดับเดียวกับตอนที่ยังมีพี่ๆ blackpink พี่ๆ iKON พี่ๆนู่นนี่นั่นอยู่กันไหม ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คลิปกันได้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ยังไงแอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ